สถานีต่อไป Thaibunterng ThaiPBS Next Station Thaibunterng ThaiPBS
อ๋อเป็นเกียรติกับรายการมากนะคุณอภิยายิ้มใหญ่เลย
ค่ะ ดิฉันชอบดิฉันจะลงสถานีนี้อย่างเดียวเลย
นะคะเนี่ยเป็นเสียงที่ผู้โดยสารเนี่ยก็จะคุ้นเคยกันดีนะคะถ้าไปขึ้นรถไฟฟ้าค่ะเสียงนี้การันตีฝีมือการลงเสียงของนักร้องนักแสดงมากฝีมือพี่ต๊งเหน่ง
ค่ะ
รัดเกล้า อามระดิษนะคะนี่เป็นเพียงหนึ่งในงานด้านการใช้เสียงค่ะเพียงงานเดียวเท่านั้นเพราะว่าที่ผ่านมารับมาหมดแล้วคุณผู้ชมคะร้องเพลงก็ได้งานพากย์เสียงก็มีนะคะลงสปอตโฆษณาด้วยช่วงแรกๆพี่ต๊งเหน่งก็บอกว่าเนี่ยแก้แล้วแก้อีกค่ะแต่ก็ยึดคติลูกค้าเป็นครูถ้านับเวลาดูแล้วนะคะก็สามสิบกว่าปีได้แล้วค่ะที่ทำงานด้านนี้ทุกวันนี้ยังออกตัวนะคะว่าหยุดเรียนรู้ไม่ได้ค่ะ
มันต้องเขาเรียกว่าพัฒนาแล้วก็ปรับตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าโชคดีว่าในแต่ละงานที่ทำเนี่ย พี่ได้มีผู้ที่เขาเรียกว่าพี่ที่เป็นผู้ควบคุม ควบคุมการอย่างสมมุติตอนพากย์หนังเนี่ยนะคะพี่ที่ควบคุมการพากย์เนี่ย จะเหมือนกับท่านสอนเราตลอดเวลาเราได้เรียนกับท่านไปตลอดเวลาหรือบางครั้งเนี่ยผู้กำกับท่านมาท่านมากำกับการพากย์เองเนี่ย เราก็ได้เรียนกับผู้กำกับไปด้วยหรือว่าเราอ่านสปอตโฆษณาเนี่ย พี่ถือว่าลูกค้าทุกท่านหรือว่า ผู้ที่ผู้ที่เป็นคนบรีฟเราเนี่ย ไม่ได้อย่างนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคือครูของเราทุกคน
มาดูกันค่ะก่อนหน้านี้พี่ต๊งเหน่งได้รางวัลอะไรมาการันตีบ้างนะคะมีรางวัลด้านการใช้ภาษาไทยสองรางวัลค่ะคือรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นจากราชบัณฑิตยสภาสรรเสริญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะจากละครเรื่องมนตรามหาเสน่ห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นค่ะเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ และเพราะทั้งชีวิตนะคะใช้เสียงหาเงินเลี้ยงชีพพี่ต๊งเหน่ง รัดเกล้าก็เลยบอกว่าอยากจะใช้เสียงให้เป็นประโยชน์กลับคืนสู่สังคมค่ะถ้าหากองค์กรไหนนะคะมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์แล้วก็อยากได้เสียงเพราะๆมาช่วยในการประชาสัมพันธ์สามารถติดต่อไปได้เลยพี่ต๊งเหน่งพร้อมช่วยเหลือเต็มที่สำหรับการกุศลค่ะ
จริงๆแล้วพี่ก็ได้ทำในสิ่งที่ที่อยากทำมาค่อนข้างจะครบแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปเนี่ยก็ ถ้า เอาเป็นว่าถ้ามีใครอยากจะให้ไปทำอะไรที่มันจะเป็นการเป็นการเขาเรียกว่าเขาอยากให้เราไปช่วยอะไรได้เนี่ย ใช่ใช่พี่ก็ยินดีสมมุติว่าท่านไหนที่เห็นว่าประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กลับไปให้กับสังคมได้บ้างเนี่ยค่ะพี่ยินดีหรือว่าการที่พี่จะไป ลงเสียงอะไรให้ใครหรือว่าเนี่ยแล้วมันจะเนี่ยไปพูดในบทบรรยายที่จะเป็นอะไรเนี่ยพี่ยินดีมากๆคือใช้สิ่งที่เราทำได้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ
มีอีกบทบาทหนึ่งคุณผู้ชมคะ เป็นอาจารย์ด้วยนะคะ สอนการแสดงอยู่ที่มสวค่ะ แล้วก็รับเชิญบรรยายด้านการใช้ภาษาไทยตามมหาวิทยาลัยต่างๆ เป็นอีกความสุขนะคะ เป็นการทำงานที่ต่อยอดจากงานบันเทิงของต๊งเหน่ง รัดเกล้าค่ะ